สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1ทิโมธีบทที่4นะครับข้อ 12ถึง16 ผมให้หัวข้อไว้ว่าการสอนที่มาจากชีวิตนะครับ ในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าอย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่านแต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวง ในทางวาจาการประพฤติในความรักในความเชื่อในความบริสุทธิ์จงใฝ่ใจในการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุมในการเทศนาในการสั่งสอนจนกว่าเราจะมาอย่าละเลยต่อความสามารถที่มีอยู่ในตัวท่านซึ่งได้ทรงประทานแก่ท่านตามคำพยากรณ์เมื่อผู้ปกครองได้เอามือวางลงบนท่าน จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้ด้วยถือเป็นชีวิตจิตใจเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของท่านและใช้ปรากฏแก่คนทั้งปวงจงเอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่านจงยึดข้อที่กล่าวนี้ให้มั่นเมื่อกระทำดังนั้นท่านจะช่วยทั้งตัวท่านเองและคนทั้งปวงที่ฟังท่านให้รอดได้พระคำของพระเจ้าในตอนนี้ได้พูดถึงการสอนที่ออกมาจากชีวิตอาจารย์เปาโลต้องการย้ำทิโมธีว่าในการสอนนั้นควรจะมีท่าทีอย่างไรอันที่หนึ่งครับเมินจากคำดูถูกดูหมิ่นทั้งหลาย ตอนนี้ทิโมธียังอายุไม่มากดังนั้นเองเมื่อท่านต้องไปสอนผู้หลักผู้ใหญ่ในคริสตจักรท่านเองก็อาจจะโดนคนอื่นดูหมิ่นได้ดังนั้นเองเมื่อท่านจะเริ่มต้นทำงานของพระเจ้าท่านเปาโลจึงเตือนท่านบอกว่าอย่าให้คำสบประมาทคำดูหมิ่นทำให้ท่านเองนั้นไม่สามารถรับใช้พระเจ้าแต่ตรงกันข้ามขอให้เป็นแบบอย่างไม่ว่าจะเป็นความรักความเชื่อความบริสุทธิ์เพื่อให้คนอื่นเขามองเห็นแล้วเขาจะเคารพการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเนี่ยนะครับมันจะลบคำดูหมิ่นออกไปได้ตอนแรกอาจจะยังไม่ได้ครับแต่ สักระยะหนึ่งคำเหล่านี้ก็จะหายไปเองนั่นคือประการที่1ครับประการที่2คือมีชีวิตเป็นแบบอย่างต่อเนื่องจากข้อ12ครับก็คือต้องมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างใช้พระวจนะของพระเจ้าอย่างเต็มที่ใฝ่ใจในการสอนทำงานอย่างเต็มที่ในข้อ14ก็เหมือนกันบอกว่าอย่าละเลยความสามารถต้องมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างครับเป็นแบบอย่างทั้งด้านการประพฤติทั้งด้านเรื่องของการทำงานจะสังเกตในข้อที่13บอกว่าจงใฝ่ใจ ใฝ่ใจหมายถึงว่าทุ่มเทที่จะทำตามของประทานที่ได้รับมอบหมายซึ่งเดี๋ยวจะพูดในประการที่3ต่อไปตอนนี้ได้พูดถึงชีวิตที่เป็นแบบอย่างครับการอุทิศตัวกับชีวิตที่เป็นแบบอย่างเป็นเรื่องสำคัญมากตั้งแต่ข้อที่12เป็นต้นมาเป็นแบบอย่างของชีวิตสำคัญกว่าเรื่องของการทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของการสอน ในการสอนก็ต้องแสดงออกมาว่าเราทุ่มเทกับการสอนขณะเดียวกันชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญกว่ามีหลายคนที่เน้นเรื่องคำสอนแต่ชีวิตไม่เป็นแบบอย่างแน่นอนครับว่าเราจะขาดฤทธิ์เดชจากพระเจ้าประการที่3คือมุ่งใช้ของประทาน พระคัมภีร์ได้บอกในข้อ14ได้พูดถึงพระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งท่านไว้ความสามารถที่พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งให้ก็คือของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการสอนพระคัมภีร์บอกว่าข้อ15จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้โดยถือเป็นชีวิตจิตใจหมายถึงว่ามุ่งรับใช้ ตามของประทานที่พระเจ้าได้ให้ไว้อย่างเต็มที่เพื่ออะไรเพื่อความเจริญของท่านจะได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงความเจริญไม่ได้หมายถึงหน้าที่การงานแต่ความเจริญในที่นี้หมายถึงด้านจิตวิญญาณชีวิตในฝ่ายวิญญาณที่คนอื่นดูถูกดูหมิ่นก็จะแสดงออกมาโดยการทำหน้าที่อย่างสัตย์ซื่อโดยการรับรองโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ประการสุดท้ายก็คือมั่นคงในพระวจนะพระคัมภีร์บอกว่าจงเอาใจใส่ตัวของท่านและคำสอนของท่านสองอย่างนั้นแยกกันไม่ได้ครับตัวของท่านและคำสอนของท่านหมายถึงเราต้องยึดพระคำของพระเจ้าเพราะว่าการที่เรายึดบนพระคำของพระเจ้ามันจะช่วยตัวเราเองให้รอดพ้นจากความผิดความบาปรอดพ้นจากปัญหาต่างๆเราจึงจะช่วยคนอื่นได้ด้วยดังนั้นเองใน4ข้อนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญมากครับการสอนต้องมาจากชีวิตเมินคำดูหมิ่นมีชีวิตเป็นแบบอย่างมุ่งใช้ของประทานและมั่นคงในพระวจนะอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรข้าหลายให้รู้ว่าการสอนต้องมาจากชีวิต ขอพระองค์เจ้าอย่าให้ข้าหลายสนใจกับการดูถูกดูหมิ่นของหลายๆคน ขอให้ข้าหลายมีชีวิตที่จะเป็นแบบอย่างอยู่เสมอมุ่งใช้ของประทานที่พระองค์ทรงมอบให้และมั่นคง ในพระวจนะของพระองค์เจ้า ให้พระวจนะเป็นจริงกับในชีวิตและพระวจนะที่สอนออกไปนั้นก็จะทำอย่างดีที่สุดพระองค์เจ้าข้าเพื่อข้าหลายจะได้รับพระพรและกลายเป็นพรอยู่เสมออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระพรครับ